มาแล้วครับ Workshop ครั้งสุดท้ายของปีนะครับ Video Content Editor ครั้งที่ สิบ ของ Asayhi นะครับ เป็น Exclusive Workshop ถ้าคุณอยากเริ่มเรียนรู้การทำงานวิดีโอนะครับ อยากลองใช้กล้อง mirrorless กล้องโปรนะครับ ถ่ายงานให้ได้ภาพที่ดีมีคุณภาพ แต่ใช้อุปกรณ์กล้องยังไม่ค่อยเป็นนะครับ ไม่รู้จะเริ่มปรับตั้งค่ากล้องยังไง Speed Shutter F I S O เนี่ยปรับแบบไหนตั้งค่าโฟกัสยังไง ปรับภาพให้ได้สีตามใจเรานะ Workshop นี้ผมมีอุปกรณ์มาให้ทดลองใช้ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวสอนทั้งหมดด้วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลย Workshop จะมีไปจนถึงการตัดต่อวิธีคิดแนวคิดในการตัดต่อใช้ได้กับทุกโปรแกรมเลยนะ การวาง story สั้นๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มถ่ายนะครับ ไปจนถึงเอาฟุตมาร้อยเรียงตัดต่อนะครับ เป็น Workshop เล็กๆ รับแค่ หก คนเท่านั้นนะครับ แบบ Exclusive เลย อุปกรณ์กล้องไฟไมค์ขาตั้งคอมพิวเตอร์ตัดต่อมีครบมาตัวเปล่าได้เลย สอง วันจบนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกาแล้วก็ สิบสี่ สิบห้า ธันวาจัด สอง รอบนะครับที่ Asayhi Studio ที่นี่เลยนะครับ เจอกันครับ